สวัสดีครับ จากร้าน P N N Service นะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรุ่น Anytek A เจ็ดสิบแปด นะครับ รุ่น A เจ็ดสิบแปด จะเป็นรุ่นเล็กของ Anytek นะครับ เป็นกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับ รูปร่างดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะครับ เจ้าหน้าตาของ Anytek A เจ็ดสิบแปด นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะ ส่วนตัวกล่องหรือตัวแพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า นี่คือ Anytek A เจ็ดสิบแปด นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า การใช้งานหรือ การทำงานของกล้อง การตั้งค่าต่างๆนั้นเป็นยังไง นะครับ เวลาเราสตาร์ทรถนะครับ ตัวกล้องก็จะบันทึกอัตโนมัติ คำว่าอัตโนมัติก็คือพอสตาร์ทปุ๊บกล้องก็จะทำงานทันที บันทึกภาพทันทีนะ โดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆนะครับ ให้สังเกต จุดสีแดงที่กระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือกล้องทำงานปกตินะครับ ทีนี้มาดู การทำงาน การใช้งานนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะมีทั้งหมดสามปุ่มนะครับ ถ้าสังเกตก็จะมีปุ่มบน จะเป็นลูกศรเลื่อนขึ้น ปุ่มกลางเป็นเมนู ปุ่มล่างเป็นลูกศรเลื่อนลงนะครับ ส่วนด้านทางขวาก็จะมีทั้งหมด สี่ปุ่มนะครับ ก็จะมีด้านบนสุดเป็นปุ่มตกลง ปุ่มยกเลิก ปุ่มที่สอง เป็นปุ่มโหมด นะครับ ปุ่มที่สามเป็นปุ่มล็อกไฟล์ ปุ่มที่สี่ เป็นปุ่มปิดเปิดเครื่องหรือปิดเปิดตัวกล้องนั่นเอง นะครับ ทีนี้ เวลาเราต้องการที่จะ ใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับ ด้านซ้ายปุ่มบนสุดเนี่ย ถ้ากล้องบันทึกอยู่ แล้ว เรากดปุ่มนี้นะครับ จะเป็นการ ปิดบันทึกเสียงนะครับ ให้สังเกตนะครับ มันจะมีรูปไมโครโฟนอยู่นะครับ จะมีตัว สีแดงเล็กๆทับไมโครโฟนอยู่ อย่างนี้คือปิดบันทึกเสียงนะครับ จะมีแต่ภาพ ทีนี้เวลาเรากดปุ่ม ปุ่มเดิมซ้ำนะครับ ก็คือปุ่มบนสุดด้านซ้าย นะครับ ให้สังเกตว่า รูปไมโครโฟนจะกลับมาเป็นปกตินะครับ ก็คือ บันทึกเสียงและภาพนั่นเองนะครับ ส่วนการที่เราจะดูไฟล์ภาพย้อนหลัง เราต้องกดหยุดบันทึกก่อนนะครับ ก็คือ ปุ่มบนสุด ด้านขวานะครับ เรากดหนึ่งครั้ง จุดสังเกตว่าจุดสีแดงๆจะหยุดกระพริบนะครับ และเราก็กดปุ่มที่สองนะครับ ก็คือปุ่มโหมดนั่นเองนะครับ กดปุ่มที่สอง กดสองครั้งนะครับ กดครั้งแรกจะเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ถ่ายรูปได้นะ กดครั้งที่สอง ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอที่บันทึกไว้นะครับ ถ้าเราไฟล์วิดีโอที่ขึ้นมา หน้าจอเนี่ยจะเป็นไฟล์ล่าสุดเลย ก็คือไฟล์ปัจจุบันเลยนะครับ ในกรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยพอเราจอดรถปั๊บ เราเปิดไฟล์วิดีโอขึ้นมาเนี่ยไฟล์ที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นไฟล์ล่าสุด และเราจะกดเล่นภาพเนี่ยเราก็กดปุ่มบนสุดด้านขวานะครับ อ่า อ่านี่ก็จะเป็นการเล่นย้อนหลังนะครับ ในกรณีที่ อ่า เวลาเราขับรถจริงๆเนี่ยมันจะมีไฟล์ วิดีโอซึ่งถูกตัดเป็นช็อตหรือเป็นคลิปสั้นๆเนี่ยสองนาทีหรือสามนาทีขึ้นอยู่กับเราตั้งนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะดูไฟล์อื่นย้อนหลังไปอีกเราก็กดหยุดบันทึกและกดปุ่มเลื่อนลูกศรขึ้นอ่าขึ้นลงสองอ่าฝั่งซ้ายเนี่ยฮะสองปุ่มนี้มันก็จะย้อนไปไฟล์ถัดไปนะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมดกี่ไฟล์มันก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับต้องการจะดูไฟล์ไหนก็กดฝั่งขวาบนสุดนะครับ กล้องก็จะเล่นไฟล์ภาพย้อนหลังให้เรา นะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะ ดาวน์โหลดเก็บไว้ก็ต้องถอด Memory นะครับ ไป เปิดกับคอมพิวเตอร์นะครับช่องใส่เมมจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องสังเกตนะครับจะเป็นช่องเล็กๆวิธีถอดเมมเนี่ย ต้องกดหยุดบันทึกก่อนนะครับหรือกดปิดเครื่องไปเลยก็ได้นะครับโดยกดปุ่มด้านขวาล่าง แช่ไว้แบบนี้ก็จะเป็นการปิดตัวกล้อง และก็ถอด memory นะครับ โดยการเอาเล็บกดลงไปนะครับ แบบนี้ นะครับเมมก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ นะครับก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับไปเปิดกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอได้เลยนะครับในกรณีที่เราต้องการไปเป็นหลักฐานนะครับ เวลามาใส่กลับนะครับก็กด ตัว memory เข้าไป มันก็จะค้างอยู่ในตัวกล้องนะครับแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการเข้าไปเซตค่าหรือการตั้งค่าต่างๆนะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะเข้าไปตั้งค่าตัวกล้องเนี่ย เราต้องกดหยุดบันทึกก่อนนะครับด้านขวาบนสุด นะครับจุดสีแดงหยุดกระพริบแล้วมากดฝั่งนี้ปุ่มกลางนะครับด้านซ้าย เมนูจะมีสองชุดนะครับ นะสังเกต แถวแรกนี่จะเป็นการบันทึกไฟล์วิดีโอ แถวที่สองจะเป็นรูปกุญแจนะครับ ถ้าเราต้องการเลื่อนมาที่รูปกุญแจ แถวแรกเนี่ยเป็นตั้งค่าเกี่ยวกับวิดีโอ แถวที่สองเป็นการตั้งค่าตัวกล้องนะครับ เรากดเมนูซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ มันจะเลื่อนมาแถวที่สองนะครับ แบบนี้ ทีนี้ เราลองดูแถวแรกก่อนนะครับ แบบนี้ เวลาเราจะตั้งค่าต่างๆ ก็เลื่อน ขึ้นเลื่อนลงนะครับ ปุ่มบนกับปุ่มล่าง มันก็จะเลื่อนแถบเมนูลงมาแบบนี้นะครับ อันแรกเลยเป็นความละเอียด ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลง เราก็กดฝั่งขวาบนสุดก็คือปุ่มตกลงปุ่มยกเลิกนั่นเอง กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราต้องการ Full เอช ดี หรือ เอช ดี เฉยๆ เราก็เลื่อน ลูกศรขึ้นลงตรงนี้นะฮะ มันก็จะเลื่อนแถบลงมาแบบนี้ เราต้องการความละเอียดเท่าไหร่ เราก็เลือกได้เลยนะครับ ตัวบนสุดก็จะเป็นตัว ความละเอียดสูงสุดนะครับ เป็น Full เอช ดี วนวิดีโอ เลื่อนลงมาครับ วนวิดีโอก็คือวิดีโอต่อคลิปนั่นเอง เราต้องการกี่นาที เราก็เลือกได้เลยครับผม มันก็จะมีให้เลือกอยู่ หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที แล้วก็มีคำว่าปิดนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ลูก หลายๆคนที่เข้ามาใน ในหน้านี้เนี่ยนะ บางคนอาจจะ ไม่เข้าใจนะครับ ไปเลือกปิดไว้นะครับ ข้อเสียของการเลือกปิดก็คือวิดีโอจะไม่ถูกตัดเป็นคลิปนะครับ จะถูกถ่ายบันทึกยาวเลยตามความจุของ Memory ที่ใส่เข้าไปนะครับ สมมุติใส่ไป สามสิบสอง กิกนะครับ การบันทึกวิดีโอก็จะบันทึกม้วนเดียวจบเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อเป็นไฟล์ย่อยๆ เมื่อไม่มีการตัดต่อเป็นไฟล์ย่อยๆ เมื่อมันบันทึกเต็มแล้วเนี่ย กล้องก็จะทำก็จะหยุดบันทึกนะครับ ไม่มีการไม่มีการถ่ายวนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ต้องการให้กล้องถ่ายวนเนี่ย จะต้องตั้งเป็น หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที เมื่อวิดีโอ เต็ม การถ่ายวนของกล้องก็จะเป็นการถอดไฟล์ที่เราตั้งไว้เป็นคลิปนะครับ เช่นเราตั้งไว้ สอง นาที ทุกๆ สอง นาทีจะตัดเป็น หนึ่ง ไฟล์ หนึ่ง ไฟล์ หนึ่ง ไฟล์ เมื่อมันเต็ม มันก็จะเริ่มถอด สอง นาทีออก และเอา สอง นาทีที่ได้มาใหม่ทดแทนเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเราเลือกคำว่าปิด มันจะไม่มีการทดแทนไฟล์ เพราะฉะนั้น การบันทึกเมื่อมันเต็มแล้วมันก็จะขึ้นฟ้องว่าการ์ดเต็ม ทำให้การถ่ายวนไม่ไม่ได้ทำงานนะครับ อันนี้ต้องตั้งเป็น หนึ่ง สอง หรือ สาม นะครับ แล้วก็เป็นข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เราก็ถอดไปเฉพาะช่วงเวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุ เช่น สอง นาที หรือ สาม นาทีนะครับ แล้วถ้าเราเลือกปิดเนี่ย เราจะต้องมาตัดต่อวิดีโอ ให้ให้สั้นลง ก็คือการ จะก็จะเกิดความยุ่งยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำให้ปิดนะครับ ก็คือเลือกไปเลยว่าต้องการคลิปสั้นหรือยาว ถ้าต้องการยาวหน่อยก็เลือกไป สาม นาทีแบบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคด้านขวาบนสุด ชดเชยแสงเป็นการปรับคอนทราสต์ของภาพนะครับ ตัวนี้ ก็เลือกได้จนบวกเพิ่มขึ้นไปก็จะสว่างนะครับ ถ้าลบ ก็จะมืดลงนะครับ อันนี้ก็เลือกไว้กลางๆก็ บวกศูนย์ ตรวจจับความเคลื่อนไหว อันนี้ไม่ไม่ไม่แนะนำให้เปิดใช้นะครับ ในกรณีที่เราใส่เมมน้อยๆเนี่ย ตรวจจับความเคลื่อนไหวเนี่ยเป็น เวลามีอะไรเคลื่อนไหว ก็จะมีการบันทึกภาพ เวลาไม่มีอะไรเคลื่อนไหว กล้องก็จะหยุดบันทึกนะครับ มันเหมาะสำหรับเวลาใส่เมมน้อย มันจะมีข้อเสียเช่นเวลาไปจอดรถติดไฟแดง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวที่หน้ารถเลยเนี่ย กล้องก็จะไม่มีการบันทึกนะครับ ก็จะหยุดบันทึก และพอไฟเขียว พอรถเริ่มขยับ กล้องถึงจะกลับมาบันทึกใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเราเปิดโหมดนี้ไว้เนี่ยก็จะทำให้อาอาจจะได้ภาพไม่ครบนะครับ ในตอนที่รถหยุดอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำให้ปิดไปเลยนะครับ เมื่อเราปิดโหมดนี้เนี่ยกล้องก็จะบันทึกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็จะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนบันทึกเสียงอันนี้ ก็สามารถเข้ามาปิดตรงนี้ได้นะครับ ก็คือมีแต่ภาพนะครับไม่มีเสียง ฉลากวันที่นี่คือการใส่สแตมป์วันที่ลงไปในไฟล์วิดีโอนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้เปิด นะครับ เซ็นเซอร์แรงโน้มถ่วง อันนี้คือล็อกไฟล์อัตโนมัตินะครับ ที่เขียนว่าเซ็นเซอร์แรงโน้มถ่วง อันนี้ ส่วนใหญ่จะแนะนำว่าเปิดใช้เป็นครั้งๆไปนะครับ ไม่ควรที่จะเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลา เนื่องจากว่าเซ็นเซอร์แรงโน้มถ่วงก็คือ G-Sensor นั่นเอง เวลา รถถูกชน นะครับ กล้องก็จะทำการล็อกไฟล์ โดยอัตโนมัติ อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้นะครับ ว่า ต้องการจะใช้งานหรือไม่ เนื่องจากว่าไฟล์ล็อกไฟล์อัตโนมัติเนี่ย หลักการทำงานของมันก็คือการจับแรงสั่นสะเทือนนะครับ เมื่อมีอะไรมากระทบหรือมากระเทือนกล้องจับแรงสั่นสะเทือนได้เนี่ย กล้องก็จะทำการล็อกไฟล์นั้นๆไว้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลาเนี่ย เวลาขับรถอยู่บนท้องถนน รถจะมีการกระเทือน กล้องจะจับแรงสั่นสะเทือนได้นะครับ ก็จะมีการล็อกไฟล์ ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมันล็อกเยอะ จนทำให้พื้นที่ในการถ่ายวนของกล้องเนี่ย เหลือน้อยลง เมื่อมันเหลือน้อยลงเนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้ กล้องก็จะขึ้นฟ้องว่าการ์ดเต็ม นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่แนะนำให้เปิดไว้ตลอดเวลานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้เปิดใช้เป็นครั้งๆไปในกรณีที่เราขับรถเดินทางไกลอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ส่วน เอช ดี อาร์ เป็นโหมด กลางคืนนะครับ อันนี้เปิดไว้ได้เลยนะครับ ป้ายทะเบียน อันนี้ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าทะเบียนบ้านเราเป็นภาษาไทยนะครับ การป้อนข้อมูลเลขทะเบียนเนี่ย ต้องป้อนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตั้งก็ไม่สามารถตั้งได้นะครับ ส่วนเราจะไปแถวที่สองนะครับ ก็คือตั้งค่าเกี่ยวกับตัวกล้องที่เป็นรูปกุญแจนะครับ โดยการกดปุ่มเมนูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีโหมดจอดรถนะครับ โหมดจอดรถเนี่ย ก็คือ parking mode นั่นเองนะครับ ในบาง กล้องบางบางแบรนด์เนี่ยก็จะใช้คำว่า parking mode นะครับ บางแบรนด์ก็ใช้คำว่าโหมดจอดรถ ก็คือโหมดเดียวกันนั่นแหละครับ ทำหน้าที่ในการจับแรงสั่นสะเทือน ในขณะที่เราจอดรถทิ้งไว้ นะครับ เวลามีรถคันอื่นถอยมาชนมากระแทก กล้องก็จะเปิดบันทึกภาพเอง โดย ใช้หลักการจับแรงสั่นสะเทือนเหมือน G-Sensor นะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่าทำงาน ตอนที่เราจอดรถไว้แล้ว ตอนที่เราจอดรถดับเครื่องไปแล้วนะครับ จะทำงานภายใต้ แบตเตอรี่ในตัวกล้องนะครับ เพราะว่าเวลาเราดับรถเนี่ยกล้องจะไม่มีไฟจ่ายให้ แต่แบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวกล้องน่ะจะมีไฟอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดโหมดนี้มันจะทำงานภายใต้แบตเตอรี่ของตัวกล้องนะครับ ถ้าเราเปิดเข้าไปก็จะ มีคำว่าปิดกับเปิดนะครับ เราสามารถเปิดใช้งานได้นะครับ วันที่และเวลานะครับ วันที่และเวลาในกรณีที่ ไม่ได้ขับรถเป็นเวลานานเนี่ยแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวกล้องเนี่ย ก็อาจจะหมดได้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ในตัวกล้องมันหมดเนี่ยก็จะปัญหาหนึ่งที่พบเจอก็คือวันที่ไม่ตรงนะครับ อันเนื่องมาจากว่าจอดรถ เกิน สัปดาห์หรือว่าเกิน ห้าถึงเจ็ด วันไม่ได้ขับรถเลยนะฮะก็ไม่มีการชาร์จไฟเข้าไปในกล้อง เมื่อ ไม่มีการชาร์จไฟเข้าไปในกล้องเนี่ยตัว แบตเตอรี่ที่มันเลี้ยงวันที่อยู่ก็จะ หมด เมื่อมันหมด เวลาเรามาสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะวันที่ก็อาจจะไม่ตรงได้นะครับ ก็สามารถเข้าไปตั้งวันที่ใหม่ได้ โดยกดปุ่มด้านขวาบน แล้วก็กดลูกศรขึ้นลงเพื่อให้วันที่ตรงนะครับ แบบนี้แล้วก็กดปุ่มโอเคด้านขวาบนฝั่งนี้ ก็จะเลื่อนไปหาเดือน แล้วเราก็กดลูกศรขึ้นลงฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อให้มันตรงแบบนี้ เดือนสี่ แล้วก็กดโอเค อ่าอันนี้ก็จะเลื่อนวันที่ไป แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสามารถสลับ วันเดือนปีได้นะครับ ว่าต้องการเอาอันไหนขึ้นก่อนนะครับ เราต้องการให้วันขึ้นก่อนก็เป็น ดี เอ็ม วาย นะครับ ก็คือ day month year นะครับ ตามนี้ แล้วก็ เวลา ตั้งเสร็จแล้วแล้วก็กดปุ่มเมนูนะครับ ก็จะออกมาหน้าเมนูถัดไป พักหน้าจอนะครับ พักหน้าจอก็คือปิดจอการแสดงผลนั่นเองนะครับ แต่ตัวกล้องก็ยังคงทำงานปกตินะครับ อันนี้เหมาะสำหรับเวลาขับรถกลางคืน แสงของหน้าจอของกล้องเนี่ยรบกวนสายตา เราก็สามารถที่จะเข้ามาปิดตรงนี้ได้นะครับ กดปุ่มด้านขวาบนปึ๊บ ก็จะขึ้นมาเป็น สาม นาที ห้า นาที หรือ สิบ นาที อันนี้ขึ้นอยู่กับเราต้องการตั้งไว้กี่นาที สมมุติเราตั้งไว้ สาม นาทีนะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถนะครับ ตัวจอแสดงผลของกล้องเนี่ยก็จะติดอยู่แค่ สาม นาที แล้วมันก็จะดับไปเลย แต่กล้องยังคงบันทึกอยู่นะครับ ยังคงทำงานปกติ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราตั้งไว้หรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าเราเลือกไว้ปิดนะ ถ้าเลือกไว้ปิดเนี่ย ตัวจอแสดงผลตรงนี้ก็จะแสดงผลอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ อันนี้ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เสียงปุ่มกดตั้งค่าภาษา ความถี่แสง อ่ะ format card นะครับ อันนี้แนะนำให้ format card ควรจะนะ ผู้ใช้ควรจะ format card บ้างนะครับ อย่างน้อยๆ เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะฮะ ควรจะ format card บ้างนะครับ อันเนื่องมาจากว่าเวลากล้องมันถ่ายเองลบเองเนี่ย ถึงแม้กล้องที่เราติดตั้งอยู่เนี่ยจะถ่ายวนอัตโนมัติ ก็คือถ่ายเองลบเอง ถ่ายซ้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าทำไมมันถึงใส่โมดูล อ่าทำไมถึงใส่โหมด format card เข้ามา เพราะว่าเวลากล้องมันถ่ายเองลบเองเนี่ย มันมักจะเกิดไฟล์ขยะตกค้างอยู่ใน memory หรือเวลามันถ่ายวนเนี่ย เกิดมีไฟล์ใดไฟล์หนึ่งเกิดเสียขึ้นมา มันก็จะค้างอยู่ใน memory กล้องไม่สามารถที่จะเคลียร์ไฟล์นั้นๆออกไปได้ เมื่อไฟล์ขยะมันเริ่มสะสมเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น ทำให้การถ่ายวนของกล้องเนี่ยเกิดอาการสะดุดนะฮะ ไม่เสถียร เพราะฉะนั้นเวลาเราไม่ format card เลย ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ โดยทั่วไปก็ประมาณ สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน แล้วแต่ชนิดของกล้องนะครับ ก็จะเกิดอาการ mem error อาการเช่นกล้องไม่ติดนะครับ เวลาสตาร์ทแล้วกล้องไม่ติด ต้องคอยปิดเปิด หรืออ่าเวลาสตาร์ทแล้วกล้องเป็นจอสีฟ้าๆ อาการเหล่านี้เกิดจาก mem error นะครับ ถ้าเรา format เป็นประจำนะ ก็คือช่วยเคลียร์ให้ memory มันสะอาดเนี่ย การบันทึกของกล้องก็จะไหลลื่นได้ดีนะครับ ก็จะไม่มีอาอาการ mem error ให้เห็นนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟล์ภาพจะเสียหายนะครับ ถ้าเราไม่มีการ format เลยนะครับ อาจจะมีไฟล์ที่เริ่มเสียเนี่ย ก็จะลามไปไฟล์อื่นๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา format อยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของอาการใช้งานเสถียร แล้วก็ตัว กล้องก็จะไหลลื่นได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหา การ format ก็เข้ามาตรงคำว่า format card นะครับ แล้วก็กดปุ่มด้านขวาบนสุด แล้วก็กดลูกศรขึ้นลงฝั่งนี้นะครับ ลงมาตรงคำว่ายืนยัน แล้วก็กดด้านขวาบนสุด อย่างนี้นะครับ อ่าทำเป็นประจำนะครับ เดือนละครั้งหรือสองครั้งนะครับ เป็นอย่างน้อยก็จะช่วย ทำให้กล้องไม่มีอาการสะดุดหรือเกิด Mem Error นะครับ เมื่อเรา ตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มกลางนะครับ เพื่อออกจากหน้าจอปกติ พอออกมาแล้วก็ให้กดด้านขวาบนสุดนะครับ เพื่อให้กล้องทำงานต่อแบบนี้ แบบนี้นะครับ คือกล้องทำงานแล้ว ก็ใช้งานได้ เลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นรุ่น A เจ็ดแปด เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นเล็ก หน้าจอก็ สาม นิ้วนะครับ ให้ภาพที่ คมชัดนะครับ เป็น Full เอช ดี คงพอจะเข้าใจวิธีการใช้งานและการตั้งค่าต่างๆของกล้องรุ่นนี้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ